เรื่องนี้ก็น่ากังวลเช่นเดียวกันถึงความปลอดภัยของผู้บริโภค มีสาวคนหนึ่งครับอยากกินปู ก็เลยไปซื้อปูนึ่งมากิน กินไปกินมาจนใกล้จะหมดแล้ว ถึงมาเห็นกับสิ่งสิ่งนี้ครับ
กูกินจนหมดแล้วมึงเพิ่งออกมาแล้วชิ้นที่เหลือกูจะทำยังไงกูกินจนหมดแล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมคุณเฟรนช์ฟราย
แทบจะหมดเกลี้ยงแล้วนะคะเนี่ย
จะหมดอยู่แล้วฮะเห็นกรรเชียงปูไหมฮะแล้วนี่ไม่ใช่กรรเชียงแน่ๆกระดึบกระดึบอยู่ตรงเนื้อปูก็มีตรงชามตรงจานเนี่ยก็มีแล้วกระดึบเร็วด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ เอ๊ะทำไมเพิ่งออกมาทำไมไม่ออกมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ทานไปเกือบหมดแล้วเห็นใจก็เหมือนกันนะคะเนี่ย
นี่ โอ้คือเป็นเรื่องราวที่อวสานอาหารเย็นนะครับสำหรับหลายๆคนที่เห็นคลิปนี้บอกโอ้โหเห็นแล้วหายหิวเลยคือสาวคนนึงเนี่ยอยากกินปูนึ่งก็เลยซื้อมากินไปเรื่อยๆจนเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมถึงจะเห็นว่ามีสิ่งแปลกปลอมมีหนอนกระดึบอยู่
ค่ะ
เธอก็บอกว่างงเหมือนกันนะว่าตอนที่เอามาเนี่ย ก็ไม่เห็นนะ
ค่ะ
จนกินจะหมดแล้วเนี่ย ถึงมาเห็นเสียงนี่สิ้นหวังมาก เพิ่งจะมาเห็นแล้วที่เหลือเอาไงต่อเหลืออีกชิ้นนึงอะกินต่อไหมอะ
ไม่สิ
ไม่หรอ
โอ้ยไม่ต้องกินขนาดนี้
แต่มันจะหมดแล้วนะอีกนิดนึงนะ
คุณเป็นคุณคุณจะกินไหม
<laughs> เนี่ยก็เป็นคำถามที่เธอถามนะฮะแต่โอ้โหหลายคนเห็นแล้วก็บอกว่าไม่ไหวชาวเน็ตบอกว่าแบบนี้ไม่เห็นซะยังจะดีกว่าชิ้นสุดท้ายแล้วอย่างที่ผมบอกอ่ะกินไปจะหมดชามแล้วอ่ะเอาให้หมดหมดไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอกว่าเพิ่มโปรตีนล้วนๆ
ค่ะ เอาให้หมดไป โอ้โห
บางคนบอกอร่อยดีมีโปรตีน
ค่ะ
นะฮะ คือ
คือข่าวเนี้ยจริงๆคือมองในมุมของคลิปที่เขามาโพสต์ตั้งคำถามนะฟังแล้วเหมือนอาจจะเป็นเรื่องตลกแต่ในมุมของผู้บริโภคคุณผู้ชม
โอ้ย
เราอยากจะบอกถึงผู้ประกอบการร้านค้าที่เวลาคุณทำอาหารให้พวกเราเนี่ยอยากจะให้นึกถึงใจเราบ้าง
ครับ ใช่คือ
ว่าไม่รู้ว่าเก็บมานานเท่าไหร่ถึงมีหนอนขึ้นไปขนาดแบบเนี้ย
มันขำไม่ออกนะเอาจริงๆเราเป็นเขาเราก็ขำไม่ออกหรอกแต่ว่าพอเรื่องนี้ไวรัลไปเนี่ยก็มีคนพยายามที่ทำให้แบบให้เรื่องมันเบาๆลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เห็นเนี่ยบางคนบอกหนอนแมลงวันชัดๆบางส่วนก็ตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเฮ้ยแต่ถ้าหนอนมันขึ้นขนาดนี้
ค่ะ
ตอนที่กินไปอ่ะไม่มีกลิ่นบ้างเลยเหรอคะ
อืม
มันต้องมีกลิ่นเหม็นหรืออะไรบ้างไหมหรือยังไงหรือ
อ๋อใช่ก็น่าคิดอยู่นะ
ว่ามันเป็นหนอนแมลงวันที่มาวางไข่เฉยๆคือปูมันยังไม่ได้เน่าอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมาวางไข่แล้วก็ฟักก่อนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคือตั้งข้อสังเกตกันเยอะหลายคนก็ถามว่าซื้อมาจากไหนจะได้รู้พิกัดว่าโอเคจะได้ไม่ไปซื้อร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยบางท่านแนะนำเลยบอกว่าอยากกินปูเนี่ยแนะนำไปซื้อแบบกระป๋องดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาเป็นว่าร้านที่เขาดีๆเขาก็มีนะอันนี้ให้ความเป็นธรรมกับพ่อค้าแม่ค้าที่เขาทำมาค้าขายแบบสุจริตด้วย
อยู่แล้วใช่ไหม อ่า ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ที่เขาดูแลความปลอดภัยดีๆนะฮะ
ค่ะ ก็ต้องดูกันให้ดีนะ
ก็คือ เลือกร้านหน่อยละกันนะครับเอาที่มีหีบห่อหรือว่ามีพลาสติกมีซีลอะไรคุมให้มันดีๆหน่อยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ